เทสเครื่องปั่นอเนกประสงค์รุ่น หก ลิตร แนวตั้งของบริษัท Triple N Corporation จำกัดนะครับผม เป็นเครื่องแบบแนวตั้งนะครับผม ก็หน้าตาเครื่องจะประมาณนี้นะครับผม เครื่องไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเปิดภายในให้ดูนะครับผม ก็จะมีหูล็อกด้านนี้นะครับผม หูล็อกสี่มุมนะครับ นะครับ ก็อันนี้ก็ด้านในครับ ใบมีดก็ถอดล้างได้นะครับผม ต้องหมุนนิดหน่อยนะ นี่ฮะ ถอดล้างได้นะครับผม ใส่เข้าไปก็แบบเดิมครับ เรียบร้อยครับผม หมุนให้ลงล็อกนะครับ นี่ก็แน่นแล้วนะครับ โอเคครับผม ก็ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับผม ถ้าไม่ตรงล็อกเครื่องจะไม่ทำงานนะครับ ต้องใส่ให้ตรงนะครับผม ก็ล็อกหูเหมือนเดิมครับ สี่ด้านโอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นจุกสามารถเปิดเติมของได้ครับ ถ้าลูกค้าจะเติมหรือว่าดูเนื้องานนะครับผม ตรงนี้ก็ที่ตามที่ลูกค้าสะดวกนะครับผม ก็เดี๋ยวจะทดสอบเครื่องให้ดูนะครับผม ก็เสียบปลั๊กแล้วนะครับผม การใช้งานก็ลูกค้าเหมือนสวิตช์ด้านนี้นะครับ ก็ถ้าลูกค้าไม่หมุนปุ่มนี้ขึ้นนะครับ เครื่องจะไม่ทำงานครับ กดยังไงก็ไม่ทำงานนะครับ ต้องเอาปุ่ม Emergency ขึ้นนะครับ แบบนี้นะฮะ ปรากฏครับ เครื่องก็จะทำงานนะครับผม แบบนี้นะครับ ส่วนวิธีการหยุดก็ลูกค้ากดปุ่มนี้ลงไปนะครับผม แค่นี้ฮะ ถ้าจะให้เครื่องทำงานอีกครั้งต้องหมุนปุ่มนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็กดทำงานนะครับผม แบบนี้นะครับ ถ้าปุ่มนี้ถ้าลูกค้าไม่หมุนขึ้นนะครับ กดสตาร์ทเครื่องก็จะไม่ทำงานนะครับผม กดยังไงก็ไม่ทำงานนะครับ โอเคครับผม พร้อมจะส่งแล้วครับ